ดีครับผม สวัสดี FC ทุกคนนะครับ วันนี้จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับ Yamaha Mio 125 นะครับ เนี่ยครับ ในกรณีที่รถ เปิดสวิตช์กุญแจแล้วไฟรูปเครื่องมันโชว์แล้ว อ่ะ พี่ถือไปซื้อฟัง เนี่ย บีบแตรดังในลักษณะเนี้ย เนี่ย แต่กดสตาร์ทมือแล้วรีเลย์มันไม่ทำงาน นะครับ เสียงไดสตาร์ทมันไม่ทำงาน นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ความรู้แล้วก็ให้เทคนิคเล็กๆน้อยๆวิธีการเช็คเบื้องต้นมันทำยังไง ครับ พี่กำเบรก กำเบรกกำเบรก เนี่ยครับ ถ้าเรากำเบรกในลักษณะนี้แล้วรถมันกดสตาร์ทมือไม่ติดนะครับ เนี่ย ข้างนี้ด้วย นี่ปล่อยครับปล่อยพี่เนี่ย เวลาเรากำเบรกแล้วนะครับ รถพวกนี้มันต้อง กำเบรกก่อนนะครับแล้วถึงจะกดสตาร์ทมือติดนะครับ แต่เนี่ยกำเบรกทั้งหน้าทั้งหลัง แล้วกดสตาร์ทมือรีเลย์มันไม่ทำงาน ครับ เนี่ยรีเลย์มันจะอยู่ตรงนี้ รีเลย์จะอยู่ตรงนี้ถอดน็อตตัวนี้ออกจะเห็นรีเลย์ปกติแล้วเวลาเรากดสตาร์ทมือถ้ารีเลย์มันเสีย มันจะดัง แตกแตกแตกอยู่ตรงนี้ แต่อันนี้รีเลย์มันไม่ทำงานเลยนะครับอ้อมไปฝั่ง อ่ะ เอาให้เห็นนะ
สวัสดีช่าง
ครับ นี่นะ บีบแตรดูดิ เนี่ย แตรมันดังแต่รถมันสตาร์ทไม่ติดรีเลย์มันไม่ทำงานเลย นะครับ ให้เราหาตัวนี้ เนี่ย นี่ครับ สายของสวิตช์ตัวนี้นะครับ อยู่ตรงนี้ในกรณีที่กดแล้ว ไฟเบรกติดแต่กดสตาร์ทมือแล้วรถมันไม่ติดแล้วเสียงไดรีเลย์เสียง อ่ะเอาใหม่ในกรณีที่ เปิดสวิตช์กุญแจ เสียงแตรดัง กดปุ่มสตาร์ทมือ แล้วก็ กำเบรกแล้วเสียงไดสตาร์ทก็ยังไม่ทำงาน ให้เราหาสายสีนี้ เนี่ยครับ สีนี้สีน้ำเงินขาวแล้วก็ดำ นะครับนี่อันนี้คือไฟเบรกหน้า อันนี้สวิตช์ไฟสายของสวิตช์ไฟเบรกหน้าปึ๊บ ให้เราดูนี่อันนี้คือเขาเรียกว่าปลั๊กตัวเมีย นี่ปลั๊กตัวผู้นี่ให้เราเอาไขควง จิ้มเข้าไปในลักษณะนี้ ปึ๊บ นะครับทีนี้เราก็ไปกำเบรกดูซิว่ามันเสียงเครื่องยนต์มันจะติดหรือยัง กำเบรกด้วยนะไม่ต้องไปกดปุ่ม เนี่ยเพียงแค่เราจิ้ม เนี่ยจิ้มคีบสายไฟสองอันนี้ให้มันโดนกันปุ๊บนี่ แล้วก็กำเบรก เนี่ยครับ เทคนิคเล็กๆน้อยๆเทคนิคการเช็คนะครับ เทคนิคในการเช็คว่า สายไฟมันขาดไหมปุ่มกดสตาร์ทมันเสียหายไหมนะครับให้เช็คอย่างนี้ เนี่ยจิ้มเข้าไปปุ๊บ แล้วก็กำเบรก เปิดกุญแจแล้วก็กำเบรก เนี่ย นะครับปุ๊บ ทีนี้ นี่มันจะมีน็อตล็อกประกับอยู่ตรงนี้ ให้ถอดออก ถอดน็อตตัวนี้ออก ถอดตัวนี้ออกปุ๊บ นี่นะ แล้วก็ดึงออก ดึงตัวนี้ออก เนี่ยเห็นไหม เนี่ย หยักใยมันเกาะอยู่ตรงเนี้ย ให้เราถอดตัวนี้ออก น็อตสองตัวนี้ออก เอาลงข้างล่างดีกว่าพี่เอาลงข้างล่างลงข้างล่างลงข้างล่าง นั่นแหละ ให้ถอดปุ่มตัวนี้ออกมาทำความสะอาด ปุ่มกดสตาร์ทมือนะครับ แล้วก็ยกขึ้น เอาน็อตตัวนี้ออก แต่ก็ง้างตัวนี้ขึ้นไป นี่ สลักมัน สลัก สนิมกินจนสลักจะหักแล้วเนี่ยเห็นไหม มันขึ้นขี้เกลือสีดำอย่างเงี้ยแล้วมันจะกดสตาร์ทมือไม่ติดนะครับ เดี๋ยวผมไปเอาแปรงลวดมาทำความสะอาดก่อน ถ้าไม่อยากซ่อมเราใช้น้ำยา 3M พ่นใส่ก็ได้ถ้าพ่นใส่แล้วมันกดสตาร์ทติดแล้วก็ไม่ต้องถอดออกมาซ่อมนะครับแต่อันนี้เราต้องถอดออกมาทำความสะอาดมันดีกว่า เนี่ยใช้แปรงลวดเล็กๆอย่างเงี้ยขัด เอาคราบขี้เกลือออก เดี๋ยวครีมแหลมมา ขัดมัน ซ่อมให้ดู เผื่อเป็นแนวทางให้ใครหลายๆคนนะครับ พวกมีโอฟีโนโนโว มีโอฟีโนโนโวนะครับ ที่มันเป็นปุ่มกดสตาร์ทแบบเนี้ย ที่มันยังไม่เป็นปุ่มกดสตาร์ทรุ่นใหม่ๆเหมือนพวก Honda ครับ เราก็คีม นะครับเนี่ยขัดออกให้มันเป็น ฉีดน้ำยาใส่ก่อน แล้วก็ขัดไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ใช้คีม หนีบตัวนี้ออกมา นี่หนีบมันออกมาจากเบ้ามัน เดี๋ยวผมขัดก่อนนะเดี๋ยวค่อยดูว่าขัดเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไง ให้ขัดอย่างนี้นะอย่าไปเอาไอ้ ลูกหมูขัดนะครับเดี๋ยวถ้าเอาลูกหนูหรือลูกหมูขัดอ่ะมันจะกระเด็นหาย เนี่ยใช้คีมบีบเนี่ยแล้วเราก็ค่อยๆขัด ปึ๊บ นี่แล้วเราก็เอาไปวางใส่ที่เดิมมัน นี่ นะครับให้มันอยู่ในลักษณะนี้อ่ะถือไว้พี่ สปริงไปไหนอ่ะ ถือไว้ สปริงก็ขัด สปริงด้วยนะครับมันก็เป็นเหมือนสะพานไฟครับ ให้ระบบไฟมันชนกัน ให้สายไฟมัน สองอันมัน spark กันนะครับแล้ว relay มันก็จะทำงาน ยืดสปริงมันออกนิดนึง หลังจากนั้นแล้วก็ วางไว้ แล้วก็กดตัวนี้ลง นี่ ให้มันอยู่ในลักษณะนี้แหละ พ่นน้ำยา 3M ใส่ เดี๋ยวลมเป่าทำความสะอาดออก เนี่ยถ้ามันกดสตาร์ทมือยากๆกำเบรกแล้วไฟเบรกสองข้าง ติดแต่ว่าเสียง relay ไม่ทำงานให้พยายามถอดตัวนี้ออกมาล้าง มีโอฟีโน่โนโวรุ่นเก่าครับ ถอดออกมาซ่อมได้ ผมไม่รู้ว่ายามาฮ่ารุ่นใหม่ๆมันจะทำแบบเดียวกันหมดหรือเปล่า พวก NMAX ก็เป็นแบบนี้ได้ครับ นั่นแหละวิธีเช็คง่ายๆครับมีโอ125 125i ก็ทำแบบนี้แหละ สำหรับคนที่อยากจะซ่อมสตาร์ทมือมันแต่ ถ้ามีสตาร์ทเท้าเราก็ใช้สตาร์ทเท้าแก้ขัดไปก่อนถ้าเกิดว่ามันฉุกเฉินจริงๆนะครับ ไป ขึ้นไป เราอย่าเพิ่งเอาไปใส่ตรงนู้น เสียบเข้าไปในตัวนี้ก่อน นะครับ ฟ้าไอ้น้ำเงินขาวนะแล้วก็ดำนะครับกิ้มเข้าตรงนี้ อย่าไปกิ้มคู่นี้คู่นี้มันไฟเบรกไอ้สีน้ำตาลเขียวเนี่ย อ่ะ กำเบรกด้วย ให้เห็นเบรกด้วยพอประมาณนี้พอ อ่ะ ใช้ได้แล้วครับ ง่ายๆ นะครับเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆ ครับหลังจากนั้นเราก็เอากลับไปใส่ที่เดิมมัน เรียบร้อยใส่น็อต เสียบสาย ใส่พวกคราบขี้โคลงขี้เกลือครับน้ำยา 3M โซเน็กก็ได้ แต่ 3M ถูกกว่า 3M 120โซเน็ก130ขวดใหญ่ เสร็จเรียบร้อยครับ เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะนำมาฝาก FC ครับสำหรับ Mio 125นะครับ ที่ ในกรณีที่มันบีบแตรดัง เนี่ยเปิดไฟแล้วเปิดกุญแจปุ๊บ นี่แล้วก็ไฟตัวนี้มันติดแต่ นี่แต่มัน กำเบรกหน้าหลังไฟเบรกติดปกติ แล้วก็มากดปุ่มนี้ดีเลย์เสียงไดสตาร์ทไม่ทำงานก็ให้ถอด ตัวนี้ออกมาซ่อมครับ ก็หวังว่าจะเป็นองค์ความรู้ให้ FC ทุกคนนะครับเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนำมาฝากนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะครับ ถ้าหากว่ามีองค์ความเป็นองค์ความรู้หรือว่ามีความรู้ให้ F เป็น เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นองค์ความรู้ให้ FC แล้วก็ เป็นเทคนิคเป็นแนวทางก็เห็นดูแล้วว่ามัน โอเคก็ฝากไลค์ฝากแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับผม